คือมันก็เป็น มันก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผมอยู่วงการมา สิบเอ็ด ปี มันมันคงจะไม่เกิดขึ้นกับผมแล้ว เพราะว่าผมก็มีงานอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เอ่อผมก็มีผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสนะฮะ แล้วก็แฟนๆก็เห็นผมมานาน แต่ละครเรื่องนี้มันมันทำให้ผมแบบเหมือน เหมือนมีกำลังใจในการทำงานทั้งหมดที่เราอดทนมา แล้วก็เราหมั่นฝึกฝนเรา เรา
อะไร เออมันเอะมัน
เออ
หมั่นตั้งแบบ มัน วันนี้มันคุ้มค่าที่เราอดทนและพยายามมาตลอดนะครับ แล้วก็
อืม
เอ่อพอทุกอย่างมันมันดีแล้วมีแฟนๆชื่นชอบอะมันก็มีคนมาบอกเอ่อผู้ใหญ่ทุกคนก็มาบอกแล้วว่า เออ ขอให้ปั่นจั่นเป็นปั่นจั่นเหมือนเดิมนะ
เออ
อย่าเสียศูนย์ อย่าอย่า
ครับ
คือผมก็บอกบอกทุกคนที่มาพูดกับผมว่าผม ผมมีอะไรก็ตักเตือนผมได้ถ้าเกิดว่าผมผิดพลาดอะไรไปอะไรแบบนี้แล้วก็ สิบเอ็ด ปีในวงการมันทำให้ผมรู้แล้วแหละว่าการขึ้นลงมันเป็นยังไง ฉะนั้นการการที่มันกระแสมันดีในช่วงนี้มันก็ทำให้ผม เอ่อรู้ว่าผมจะต้องทำตัวยังไง แล้วก็มันก็เป็นสัจธรรมอะครับ เดี๋ยวพอมันผ่านไปสักสี่ห้าเดือน เอ่อมันก็จะมีละครเรื่องใหม่มาที่ให้ถูกพูดถึง เราก็แค่ต้องทำผลงานชิ้นต่อไปให้มันดี
เออ
เหมือนที่เราทำชิ้นนี้
อย่างเรื่องนี้เป็นพระเอกเต็มตัวอย่างเงี้ยคาดหวังว่าเรื่องต่อๆไปเราจะต้องเป็นพระเอกต่อไหมครับ
เห็น
เอ่อที่จริงปั่นจั่นไม่คาดหวังนะครับ
พี่
เพราะว่าตัวปั่นจั่นเองปั่นจั่นก็เป็นคนที่เล่น มาเกือบทุกบทแล้วนะฮะ
อืม
เกือบทุกบทแล้ว แล้วก็เพิ่งได้บทพระเอกเป็นครั้งแรกกันนะฮะ แล้วก็ เอ่อถ้าเกิดว่าจะให้กลับไปเป็นตัวร้ายหรือว่าเอ่อไปเป็น คู่สองหรืออะไรแบบนี้ปั่นจั่นก็พร้อมเสมอ ถ้าตราบใดที่ยังมีคนให้โอกาสแล้วก็ให้งาน แล้วแฟนๆละครยังได้ได้ได้ดูแล้วก็มีความสุขกับเรา เพราะว่า ถ้าเราไปยึดติดบทใดบทหนึ่งตลอดเวลาคนก็กลัวแฟนๆเขาจะเบื่อครับผม
เห็นว่ายอดในไอจีของเราก็แบบค่อนข้างที่จะเยอะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม จากที่มันเงียบเหงาไปแต่ก่อน อย่างเงี้ย
ใช่ก็มีเพิ่มมากขึ้นครับผม เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะช่วงละครด้วย
อืม
แล้วก็แฟนๆละครชอบในในในตัวของ character ปีมงคลอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าปีมงคลเป็นผู้ชายที่สัมผัสได้ง่ายมั้งครับ
อืม
เป็นแบบว่าเอ่อเป็นคนขับแท็กซี่เป็นอะไรแบบเนี้ยครับกวนๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม แบบนี้ต้องไปแก้บนที่พม่าไหมครับ?
ครับ
ที่เราแบบว่าบนไว้แล้ว
ที่พม่า
อาว่าขอให้เราแบบไอ้นี่
ที่พม่าไม่ต้อง ที่พม่าเนี่ยไม่ต้องบนครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปไปบนอะไร เราแค่ไป
เออ
ไหว้พระแล้วไปขอ แล้วผมรู้สึกว่าผมไปที่นั่นแล้วผม เอ่อสิ่งที่ผมอธิษฐานมันได้ แล้วผมเอ่อประทับใจ ผมก็คงจะกลับไปอีก
อืม
แล้วก็คงกลับไปช่วยเหลือในเรื่องของเอ่อ เอ่อ คนที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผมไปเจอแล้วผมประทับใจกับ อ่าคนที่นู่นคนคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วผมก็คงได้กลับไปช่วยเขาอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
อย่าง
อืม
ช่วงนี้ฮอตขึ้นงานมากมากเข้าเข้ามามากขนาดไหนครับพี่ปัน
เอ่อที่จริงก็มีงานติดต่อมาเยอะ แต่ว่าด้วยความที่ผมก็ยังติดละครอีกประมาณสองเรื่องที่มันมีคิวซ้อนกันอยู่
ค่ะ
แล้วก็เดือนหน้าอาจจะมีเปิดอีกเรื่องนึง มันก็เลยมันก็เลยทำให้การรับอีเวนต์น่ะไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้เอาอีเวนต์เป็นหลัก ฉะนั้นผมผมบอกเสมอว่าแบบตัวผมเองไม่ใช่คนที่อีเวนต์อีเวนต์เยอะตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ก็เลยเอาละเอาเอาละครเป็นหลักดีกว่าอะไรแบบเนี้ยครับ
เออ กลัวคนจะมองแบบ แบบว่าดังขึ้น อะไรอย่างเงี้ย ค่าตัวจะต้องเพิ่มตามขึ้นมา
เออ
เพราะความดังของเรา อะไรอย่างเงี้ย กลับมา
ค่าตัวก็คงจะเพิ่มนะครับ แต่คงไม่มากก็ขอให้ผมเพิ่มหน่อยนะฮะ เพราะว่าผมก็ต้องพูดตรงๆนะฮะ
เออ
น้ำขึ้นให้รีบตักใช่ไหมฮะแต่มันก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหขึ้นจนแบบว่า
เออ
ไม่ได้โกยซะ
ไม่ได้โกยซะขนาดนั้นก็แบบว่าเออเพิ่มให้ปั่นจั่นนิดนึงแล้วการพันสองพันก็เพิ่มให้ปั่นจั่นหน่อยอะไรเงี้ย
พันสองพันเองเหรอคะ
แสดงว่าตอนนี้ก็เพิ่มแล้ว
ครับ ตอนนี้ยังไม่เพิ่มครับตอนนี้ลดด้วยซ้ำครับใช่ไหมครับ
แต่ตัวเราซีเรียสไหมกลัวคนจะแบบไม่กล้าจ้างถ้าเกิดเขามองเป็นไงว่าเราดังขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหดูดิครับหน้าภูทรลูกทุ่งขนาดนี้ครับจ้างผมไปเลยครับ
ต่างต่างจังหวัดต่างจังหวัดไปหมด
ใช่ครับจ้างสิบเล่นยี่สิบครับผม
เออ
ต่างจังหวัดก็ไป
ต่างจังหวัดก็ไปครับบุกน้ำลุยไฟก็ไปไตรกีฬายังไปเลยครับผม
พี่ว่าค่ะถามถึงสัญญาได้ข่าวว่าเหมือนต่อต่อกับบอส
เอ่อพี่หน่องยังไม่ได้เรียกเรียกต่อนะครับแต่ว่าเอ่อก็อีกประมาณคงจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะปีกว่าสองปีน่าจะเหลือประมาณนี้ฮะแต่ว่าก็เราอยู่ที่นี่มีความสุขอะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ดูแลเพื่อนๆพี่น้องก็เต็มที่อะไรแบบนี้ครับ
อืม
ตอนแรกเซ็นกี่ปีนะคะพี่
ห้าปีครับ
อ๋อ
ห้าปีตอนนี้ก็เหลือ
เวลาผ่านไปเร็วมาก
เออเนาะ
ครับ
เล็งจะต่อหรือยังไงไหม
ก็คงจะต่อนะครับคงคงไม่ได้ไปไหนเพราะว่าอยู่กับพี่หน่องแล้วก็ชีวิตดีดี
เออคือยอมรับเลยคือยอมรับเลยใช่ไหมว่าชีวิตดี
<laughs> มีความสุขครับคือ คือไม่ใช่ไม่ไม่ใช่หรอกครับใครอยู่พี่หน่องก็มีความสุขครับเพราะว่าพี่หน่องเป็นผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ดูแลดีและที่สำคัญคือถ้าเราถ้าเราอยู่เป็นเป็นในที่นี้หมายถึงนักแสดงที่ต้องอ่ามีมีวินัยมีสัมมาคารวะตรงต่อเวลามันทุกอย่างผมว่ามันมีแค่นี้มันก็จบไม่ว่าอยู่กับใครมันก็อยู่ได้
อยู่เป็นค่ะโอเค
เออ
ป้า
อัปเดตความรักหน่อยสิเป็นยังไงบ้างอะ
ครับ
เออ
ความรักตอนนี้
ความรักก็ปกติครับผมผมก็ทำงาน
ยังดีอยู่กับน้องน้อง
เปิดตัวไหมเปิดตัวเหอะ
ไม่เปิดครับ
แต่ก็เห็นตามตลาดนงตลาดนัดบ่อยๆ
ตลาดนัดไหนฮะ
เจเจ ตลาดรามอินทรา
โอ้ก็เห็นเนี่ยเป็นนักข่าวเป็นนั่งเมาอยู่อ่ะตลาดนั้นอ่ะ
อุ้ยเมาเหรอเมาแรง
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เออเมื่อไหร่แบบหรือว่าเขาไม่อยากเปิดตัวไงบ้างหรือไง
เขาเขาก็อยากทำงานมากกว่าครับแล้วก็อยากให้ไปแบบเอ่ออยากจะโฟกัสเรื่องงานผมก็เองผมก็รู้สึกว่าเนี่ยมาเจอแล้วก็อยากจะแบบคุยเรื่องงานมากกว่าสนุกกว่า
อืม
คือคือคือเขาเขาเขาเขินหรือว่าเขาแบบไม่
<laughs>
ไปไม่ถูกเลย
อยากไม่กล้าหรือ
คือเขาก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วเขาก็มีเอ่อคนที่ต้องดูแลหมายถึงเอ่อลูกน้องหรือว่าอะไรแบบเนี้ยเขาก็คงแบบไม่อยากจะ ให้ดูว่าแบบ ลูกน้องไปเมาส์เขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อืม
ผมก็เข้าใจ
แต่ณตอนนี้ก็ยัง happy อยู่เนาะ
ก็ดูแลไปเรื่อยๆครับเป็นเพื่อนกัน
แสดงว่าเขาค่อนข้างซีเรียสถ้าเกิดแบบว่า
นิดนึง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 เพราะว่าเขาก็ไม่เข้าใจใน
คนพูดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
position ของการทำงานแบบนี้เท่าไหร่
อืม
อืมหรือหรืออย่างเวลาเราทำงานนี้แบบอาจจะแบบเวลาอาจจะน้อยหรืออะไรเงี้ยเขาเข้าใจหรืออะไรยังไง
เรียกว่าอย่าไปพบ
อ๋ออันนั้นเข้าใจครับเพราะว่าตัวเขาเองเขาก็ค่อนข้างงานเยอะเหมือนกันเดี๋ยวก็ต้องบินไปเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นมันเวลามันก็จะไม่ค่อย
อืม
match กันเท่าไหร่
อย่างอย่างเรามีคู่จิ้นหรือว่าต้องเจอพวกนางเอกมากมากมากหน้าหลายตาอย่างนี้เขามีแบบเข้าใจบ้างไหมครับ
เขาหึงไหมคะ
ไม่ครับสนิทกันเลย
เออ
สนิทสนิทกัน
เขาดูผลงานเราปะ
สนิทกันคือ
สนิทผมก็รู้จัก ทางพี่คริส
เออ
ทางพี่คริสก็รู้จักทางของผมก็
เออ
อ๋อก็คือเคยให้เจอกัน
เลยไม่ ก็ ก็จิ้นก็เลยจิ้นสบายใจจิ้นได้
แต่เขาก็ดูผลงานที่เราแสดง
ดูครับดูผมบังคับดู
อ๋อ เออ
<laughs> แล้วถามว่าละครสนุกไหมผมต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างอะไรแบบนี้ครับต้องแก้ไขอะไรบ้าง
อืม